ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา
ตั้งแต่เข้ามาหนูรู้สึกอุ่นใจที่ได้เข้ามารับการบำบัดที่โรงพยาบาลสนามราชานุกูล และที่ดีใจก็คือเราได้อยู่ด้วยกันไม่ต้องแยกครอบครัวค่ะ ห้องพักก็สะอาดสะดวกสบาย อาหารได้เยอะมากแทบกินไม่หมดเลย ขนมนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีมาให้ตลอด เจ้าหน้าที่บริการดีมาก ต้องขอขอบคุณทางรถที่ไปรับไปส่งของสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย และขอขอบคุณทางกรมการแพทย์ ขอบคุณทางพม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอบคุณกรมสุขภาพจิต และขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสนามราชานุกูล ที่ให้ครอบครัวของหนูได้มาอยู่และมารับการรักษาที่นี่ค่ะ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน